สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอธิบายฐาน BEAT RACE 2กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับฐานแรกครับก็จะเป็นฐานวิ่งครับเราจะวิ่งกันที่ลานจอดรถนะครับ15 รอบครับ จะวนเป็นวิ่งวนเป็นวงกลมนะครับ จากจุดเริ่มต้นวนเสาแล้วกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่นะเป็น1รอบนะครับ ส่วนฐานที่2ก็จะเป็นดึงยางนะครับในลักษณะในการดึงก็จะเป็นการดึงถอยหลังนะครับ ไปนับ1กลับนับ2นะครับชายจะอยู่ที่4รอบหญิงจะอยู่ที่2รอบครับผม สำหรับฐานที่3ก็จะเป็นฐานของพลิกยางนะครับ30 ครั้งครับแล้วก็จะมีเบอร์บี้พลิกยางอีก1รอบนะครับส่วนฐานนี้ก็จะมี2อย่างให้เล่นครับมียืนพลิกอยู่เฉยๆกับเบอร์บี้พลิกไปกลับนะครับ ส่วนฐานที่4นะครับเราก็จะขึ้นไปที่ชั้น3นะครับเราจะเริ่มจากชั้นแรกแล้วค่อยวิ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ชั้น2แล้วครับเราก็จะขึ้นไปอีกครับ ขึ้นไปที่ชั้น3เพราะว่าฐานที่4จะอยู่ที่ห้องสตูดิโอครับก็จะเป็นฐานของ Air Bike นะครับ Air Bike นี่ก็ต้องแบบใช้แรงเยอะหน่อยครับแต่ก็สนุกครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าห้องครับ การปั่น Air Bike ในฐานที่4นะครับก็จะปั่นให้เร็วเพื่อที่จะเป่าโฟมให้ไปชิดกับกำแพงจะทำแค่รอบเดียวนะครับแต่ถ้าไม่ถึงหรือว่าหมดแรงเราต้องเอาโฟมกลับมาตั้งใหม่เพื่อที่จะปั่นเป่าไปให้ถึงจุดหมายให้ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นฐานที่5ก็จะคือฐานของทาซานนะครับจะเป็นการโหนเชือกนะครับโหนเชือกไปลงที่จุดเขียวแล้วก็กระโดดข้าม แล้วก็ไปเตะกระสอบนะครับข้างละ10ทีเราจะนับเป็น1รอบแล้ววิ่งกลับมาใหม่ โดยการโดดโหนเชือกนี้นะครับเราจะไม่ตกพื้นสีเทาเลยนะครับแม้กระทั่งมือหรือขาถ้าตกเราจะกลับมาโดดใหม่นะครับเราจะโดดปุ๊บให้นิ่งกระโดดข้าม แล้วก็เตะกระสอบนะครับ จะตกพื้นได้เฉพาะการข้ามกล่องสีแดงไปเท่านั้นนะครับ เราจะทำทั้งหมด5รอบนะครับสำหรับฐานนี้ครับทาซาน เล่นง่ายๆครับไม่ยากเลยครับ
โอเค
ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นฐานที่6ครับฐานที่6ก็จะเป็นฐานของสะพานสเต็ปนะครับ ก็จะเป็นการต่อสเต็ปในรูปแบบใดก็ได้นะครับต่อไปด้านหน้าโดยที่มือและขาจะไม่ตกพื้นเด็ดขาดนะครับ เราจะต่อรูปแบบใดก็ได้ถ้าตกพื้นเราจะกลับมาเริ่มใหม่ทันทีครับอันนี้เราจะเล่นอยู่ที่ประมาณ2รอบนะครับไปกลับนับ1นะครับ ต่อในรูปแบบใดก็ได้นะครับเราจะต่อเฉียงต่อตรงต่อข้าง ได้หมดครับขอแค่ทำให้ถึงจุดหมายและกลับมาให้ได้นะครับ2รอบครับไปกลับฐานนี้ง่ายๆครับผม ฐานที่ 7 จะเป็นการโหนบาร์หรือว่าโหนแล้วก็ไปดันกระสอบให้ไปด้านหน้านะครับฐานนี้ง่ายมากครับแค่เราโหนปุ๊บแล้วก็โดดลงที่จุดหมายแล้วก็ดันกระสอบ ให้ชิดอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่เราจะนับเป็น1รอบนะครับ ฐานนี้ โดยใช้พลังจากการโหนครับโหนไปด้านหน้า ครับแล้วก็กระโดดลงจุด แล้วก็ดันนะครับเราทำทั้งหมด5รอบนะครับ ฐานนี้ แค่5รอบครับสบายๆครับไม่เหนื่อยครับ แล้วแต่ละฐานนะครับเราก็จะมีครูคอย save คอยดูตลอดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคอยจัดสถานที่ให้ครับเราจะมีครูพี่เลี้ยงตามถึง2คนนะครับไม่ต้องกลัวอาการบาดเจ็บใดๆเลยครับ สำหรับฐานต่อไปครับจะเป็นฐานที่8นะครับ ฐานที่8ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นแท่นครับโดยจะกระโดดอีกฝั่งข้ามไปอีกฝั่งนะครับ กระโดดไปลงเราจะนับเป็น1รอบนะครับกระโดดไปลงก็นับเป็น2นะครับจะทำทั้งหมด30รอบนะครับ กระโดดในรูปแบบใดก็ได้ครับ โดยที่จะไม่ให้ตกแท่นหรือว่ากระโดดเลยแท่นนะครับจะนับเป็น1รอบทันทีครับ แล้วต่อไปครับจะเป็นฐานที่9ครับก็จะเป็นการเล่นบนเวทีครับบนเวทีก็จะมีทั้งหมด2ฐานครับจะมีกระสอบกับเชือกนะครับ แต่ว่าฐานที่9เราจะเป็นเชือกก่อน เล่นเชือกเราจะผูกเชือกให้เป็นปมทั้งหมด7ปมนะครับผูกแล้วก็ต้องแก้ด้วยนะครับ โดยจะผูกในรูปแบบใดก็ได้ให้มันเป็นปมถึง7ปมครับ จะผูกเร็วหรือผูกช้าก็ได้นะครับ ผูกเสร็จเราต้องแก้ครับ แก้เสร็จถึงจะแก้ทุกปมเสร็จถึงจะผ่านด่านได้นะครับ7ปมนะครับง่ายๆครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นฐานที่10เป็นการตั้งกระสอบครับโดยการตั้งกระสอบต้องชน ผ้าพันมือสีน้ำเงินหรือว่าเป็นเชือกที่ครูหรือว่าคนคุมฐานตั้งไว้นะครับแล้วสำหรับการลงนะครับก็จะมี บล็อกสีชมพูนะครับเป็นตัวค้ำไว้ว่าเวลาลงต้องลงขนาดไหนนะครับ ส่วนเวลาขึ้นก็จะมีเชือกอยู่แล้วครับ ลงติดขึ้นติดนับเป็น1ครั้งนะครับเราจะทำทั้งหมด30ครั้งนะครับ ส่วนฐานที่11ครับเป็นฐานง่ายมากก็จะเป็นการวิ่งเก็บกลวยนะครับ จะวิ่งเก็บกลวยทั้งหมด7จุดนะครับแต่ที่เราเอามาโชว์นี้จะมีแค่5จุดเท่านั้นครับ7จุดก็จะมีที่ไหนบ้างก็จะมีที่ห้องสตูดิโอห้องฟิตเนส2ชั้นสระว่ายน้ำโซนมวยห้องคาราโอเกะหรือว่าห้องคาเฟ่นะครับเราก็จะวิ่งเก็บไปให้ครบ ก็จะมีชั้น2บ้างชั้น3บ้างอันนี้วิ่งสบายๆแล้วครับขอแค่เก็บกลวยให้ครบตามจำนวนเท่านั้นเองครับ หรือว่าถ้าเราหาไม่เจอนะครับเราก็จะมีครูพี่เลี้ยงคอยวิ่งตามครับคอยบอกว่าอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราก็ต้องขึ้นวิ่งไปหาเองนะครับ ตอนนี้ผมได้ทั้งหมด4กลวยแล้วครับอันนี้เป็นการ วิ่งเก็บให้ดูก็จะมีแค่5กลวยนะครับแต่วันแข่งจริงเราจะมีทั้งหมด7กลวยนะครับ แล้วเราก็จะบอกว่าเราวางไว้ตรงไหนบ้างแล้วก็แค่วิ่งเก็บให้หมดนะครับ โอเคครับตอนนี้วิ่งเก็บครบแล้วครับ ส่วนฐานสุดท้ายนะครับฐานนี้เราจะยังไม่เฉลยนะครับว่าจะเป็นของอะไรนะครับ แต่เราค่อยทราบอีกทีในวันแข่งเลยครับว่าจะเป็นฐานของอะไรครับ ก็ขอให้ทุกคนครับเตรียมตัวฟิตร่างกายมาให้ดีเพื่อที่จะมาสู้กันใน BEAT RACE 2ครับสนุกแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับเป็นฐานที่เล่นง่ายมาก แต่ว่าต้องอยู่ที่การวางแผนนะครับว่าเราจะวางแผนใน12ฐานนี้ จะเล่นให้สนุกหรือว่าเล่นให้ผ่านไปได้ไงครับโดยจะใช้เวลาเล่นไม่เกิน45นาทีนะครับสำหรับ12ฐานนะครับ โอเคครับ เอาไว้เจอกันครับ BEAT RACE 2ครับสนุกและมันแน่นอนครับเพื่อลุ้นของรางวัล ในมูลค่า 15,000 บาทครับ
โอ้พี่มินขอนาฬิกาเลยครับ ผมลงด้วยผมลงด้วย ให้ผมเลยครับให้ผมเลยครับ